เฮ้ยเลสเตอร์ซิตี้ได้กลางรุกคนใหม่ตัวแทนเจมส์แมดดิสัน คนนั้นชื่อว่า วินเฟรด เอ็นดีดีเจ้าดี้ของเรา สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ครับประเด็นจิ้งจอกวันนี้มาพูดคุยเกี่ยวกับ ตำแหน่งใหม่ เรียกได้ว่าเหมือนได้กองกลางคนใหม่ ชื่อว่าวินเฟรด เอ็นดีดี ในนัดที่อุ่นเครื่องอย่างเป็นทางการนัดแรกของจิ้งจอกนะครับเลสเตอร์นะ บุกไปชนะนอร์ทแฮมป์ตัน หนึ่งศูนย์ นะครับที่ซิกฟิลด์สเตเดียมสนามของนอร์ทแฮมป์ตันทีมในลีกวัน แน่นอนว่านะครับ มีนักเตะหลายๆคนที่ได้ลงเล่น แล้วก็อ่ะโอเคมาเลสกาก็ได้ลองนักเตะได้อะไรแต่ตำแหน่งที่แปลกที่สุดแล้วคนงงมากที่สุด นั่นก็คือวินเฟรด เอ็นดีดี จากเล่นเกมรับมาทั้งชีวิตกลายเป็นนักเตะที่สร้างสรรค์โอกาสได้มากที่สุด ก่อนจะไปได้ชมคลิปนี้ทุกท่านฝากทุกท่านสำหรับการกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามคนที่กดติดตามอยู่แล้วก็ขอบคุณมากส่วนใครไม่เคยกด subscribe ก็ ฝากด้วยนะครับนะถ้ารักกันชอบกันก็เชิญส่วนกระดิ่งก็เป็น เรื่องของทุกคนว่าจะกดหรือเปล่า มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับแน่นอนว่านัดแรกเนี่ยอย่างถ้าเอาจริงๆอุ่นเครื่องนัดแรกแบบปิดเนี่ย close door เนี่ย อุ่นกับปีเตอร์โบโล นะครับที่ซีเกรฟ แต่วันนั้นเนี่ยเราไม่ได้เห็นฟอร์มใครเลยมีแค่ผู้สื่อข่าวจอร์แดนแบล็กเวลรายงานมาเราไม่ได้เห็นว่าใครเล่นยังไง ใครเล่นกี่นาทีบ้างแต่รู้แค่ว่าเราแพ้ปีเตอร์โบโลหนึ่งต่อสอง แต่วันเสาร์ที่ผ่านมากับนอร์ทแฮมป์ตัน เราได้เห็นฟอร์มทุกคนเลยได้เห็นมิติ ได้เห็น shape ทีมแบบใหม่จิ้งจอกยุคใหม่ New Era ของเอนโซ มาเลสกาโค้ชชาวอิตาเลียนวัย สี่สิบสาม ปี อดีตดีกรี triple แชมป์กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ผู้ช่วยเป๊ป กวาร์ดิโอลา Assistant Manager มาเลสกาก็ได้หมุนเวียนผู้เล่นหลายๆคนได้ลงสนามแต่จุดที่ผม รู้สึกแปลกใจรู้สึกแบบแปลก it's weird แปลกอะนั่นก็คือนาทีที่หกสิบโอเคแหละมาเลสกาก็เปลี่ยนเอาหลายๆคนไปพัก แต่เขาเลือกที่จะใช้ วินเฟรด เอ็นดีดีไปเล่นตำแหน่งกลางรุก และกลายเป็นว่าทุกคน เอ็น ดี ดี สร้างสรรค์โอกาสไปทั้งหมดเนี่ยในการมีโอกาสลุ้นยิงประตูครั้งหนึ่งด้วยเกือบเข้าด้วยแต่มันหลุดออกไปนิดเดียวอ่ะ เอ็น ดี ดี เนี่ยสร้างสรรค์โอกาสไปทั้งหมดเนี่ยห้าครั้งด้วยกันซึ่งมากที่สุดในสนามเยอะที่สุดเลย ในผู้เล่นเลสเตอร์ซิตี้ทั้งที่ลงมาครึ่งหลังอ่ะ เหมือนกับมาเลสกาเห็นอะไรในตัววินเฟรด เอ็น ดี ดี อย่างที่ผมพูดก่อนหน้านี้ เอ็น ดี ดี เขาเล่นกลางรับมาตลอดไม่ว่าจะเป็นอย่างยุคล็อเจอร์หรืออะไรเขาอยู่แต่หัวกะโหลกเขาอยู่แต่เป็น Deep Lying Playmaker แต่เอนโซ มาเลสกา เลือกที่จะให้เขาไปเล่นกลางรุกให้มีส่วนกับ เกมรุกมากขึ้น แต่มันอาจจะมีข้อเสียเพราะว่า เอ็น ดี ดี เนี่ยแน่นอนว่า เล่นเกมรับมาตลอดการจ่ายบอลการอะไรมันก็ยังไม่เนียนหรอก แต่ว่ามีสอดขึ้นไปเนี่ยทำได้ดีมากแล้วก็กลายเป็นว่า เฮ้ย มัน work ว่ะ คือมาเลสกาผมว่าเขาก็ลองอะ ไม่รู้นะว่าก่อนหน้านี้เขาซ้อมกันแบบนี้หรือเปล่า แต่วันนั้นที่เห็นเนี่ยเฮ้ย เอ็น ดี ดี ไปเล่นกลางรุกเป็นไปได้ไง แล้วมีจังหวะเกือบยิงเข้าด้วยจังหวะที่บิ้วมาทางซ้ายแล้วมันบิ้วมาไม่กี่จังหวะถึงหน้าประตูอะนาโชให้ เอ็น ดี ดี อะแม่แต่จังหวะนั้น เอ็น ดี ดี ยิงซ้ายมาหลุดกรอบออกไป นะครับ แต่สิ่งที่แสดงให้เห็นคืออะไรรู้ไหมทุกคนเอนโซมาเลสกา เขามีแผนแบบพลิกแพลงต่างๆ เหมือนที่เป๊ปกวาร์ดิโอล่าทำ ว่าแบบเฮ้ยอย่างเช่นการเปลี่ยนเอา จอห์นสโตนมาเล่นกลางนะครับ ที่เขาทำกับแมนซิตี้อ่ะ หรือแม้กระทั่งเอาเล่นแบบ แบ็คเข้าใน หรือว่าการเอาชูเอาชูเอาคันเซโลเนี่ย เล่นได้ทั้ง เป็นเข้ามาเป็นตรงกลาง แล้วก็เล่นได้ทั้งแบ็คซ้ายแบ็คขวา แล้วเป็นผู้เล่นที่แบบดีอ่ะโอเคแต่ชาวคันเซโลไปโอเค เรากลับมาพูดถึงเลสเตอร์ซี่ของเรา มาเลสกาก็ทำแบบนั้น นักเตะหลายๆคนไม่ว่าจะเป็นอย่าง ริคาโดเปเรล่าเจมส์จัสติน ได้มีโอกาสเข้ามาเล่นด้านในมากขึ้น แต่ตำแหน่งที่มันพลิกแพลงที่สุดเลยที่ผมไม่คาดคิดหรือแฟนเลสเตอร์ก่อนหน้านี้ ทุกคนผมเชื่อว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วกัน ไม่คาดคิดว่าไอ้ เอ็น ดี ดี เนี่ย เจ้าดี้ของเราเนี่ย มันจะไปเล่นกลางรุกได้ แต่พอเล่นแล้วเอ้ากลายเป็นว่าเป็นนักเตะที่สร้างสรรค์โอกาสในเกม ในเกมรุกมากที่สุดให้ทีมอ่ะ ผมพูดตรงๆเลยนะ ถ้าเปลี่ยนจาก เอ็น ดี ดี นะ เป็นแมดดิสัน เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเลสเตอร์มีอย่างน้อย สาม ประตูอ่ะ คือ เอ็น ดี ดี เนี่ยมัน ขึ้นไปได้มีโอกาสสอดขึ้นไปทำได้ดีด้วย แต่มันไม่คมในจังหวะสุดท้าย final third พื้นที่แดนที่ สาม แค่นั้นเอง แต่หนึ่งสิ่งเลยที่ผมว่ามาเลสกาเห็นในตัว เอ็น ดี ดี คืออะไร มีเรื่องของการวิ่งไล่ เป็นแอฟริกันความขยัน เอ็น ดี ดี แบบวิ่งสุดทุกดอก พยายามวิ่งไล่ พยายามอะไรไปช่วย นะครับ ทีเนี้ยอ่ะมาเลสกาก็จะได้เห็นแล้วละว่า วินเฟรด เอ็น ดี ดี เนี่ย โอเคยังมีประโยชน์กับทีมอยู่ ยังเล่นได้อยู่ ก่อนหน้านี้แม้ว่าจะมีทางด้านของฟอเรส นะครับ เอ้ยไม่ใช่เซลติกนะครับฟอเรสเนี่ยมันอีเฮนาโชเพื่อนร่วมชาติของ เอ็น ดี ดี มีอย่างเซลติกของอดีตแบรนดอน ร็อดเจอร์เนี่ย มาให้ความสนใจ แต่เหมือนวินเฟรด เอ็น ดี ดี ก็ปฏิเสธไม่อยากที่จะไป แล้วหลังจากนี้ก็ไม่มีไม่มีทีมไหนมาให้สนใจอีก เพราะฉะนั้นผมบอกได้เลยว่าวินเฟรด เอ็น ดี ดี ยังมีประโยชน์กับเลสเตอร์ซิตี้และ เขาคืออาจจะเป็นจิ๊กซอว์ key man สำคัญให้กับแผนมาเลสกาก็ได้สำหรับกลางรุกอย่างวินเฟรด เอ็น ดี ดี ครับ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมได้ตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe วันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ บ๊ายบาย